การเปิดปฏิบัติการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และค้ามนุษย์ ของกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงหรือ BGF ที่นำโดยพลตรีหม่องชิตู ซึ่งได้มีการออกแถลงการในการที่จะเริ่มปฏิบัติการในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และค้ามนุษย์ โดยมีการจัดตั้งคณะทำงานพิเศษและชุดปราบปรามพิเศษ 3 ชุดในการเข้าปราบปรามกลุ่มนายทุนจีนที่อยู่ตามอาคารต่างๆในเขตเศรษฐกิจพิเศษชเวโกโก ซึ่งปฏิบัติการเริ่มในตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้มีการส่งเจ้าหน้าที่ทหารนะคะเข้าไปยังอาคารชุดของ กลุ่มธุรกิจที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษชเวโกโก ซึ่งเห็นได้ว่ามีการนำคนต่างชาติออกมาจากแต่ละอาคารเป็นจำนวนมาก ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้ทางพลตรีหม่องชิตู่ยืนยันว่าต้องการที่จะให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลไทยในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยอาคารที่เข้าไปตรวจค้นนั้นก็พบว่าส่วนใหญ่เป็นชาวจีน โดยมีการนำตัวของทุกคนไป อยู่ในการดูแลของกองกำลังกะเหรี่ยง BGF ซึ่งก็วันนี้สามารถควบคุมตัวได้ประมาณ 1,000 คน ซึ่งการเข้าไปตรวจค้นในครั้งนี้ทาง ทหาร BGF ได้ทำการบันทึกข้อมูลเพื่อคัดกรองว่าเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ หรือมีส่วนร่วมในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่ ซึ่งในแบบสอบถามมีการถามทั้งชื่อประเทศ แล้วก็ถามว่ามีการเดินทางเข้ามาในเมียวดี ประเทศเมียนมาได้อย่างไร ถ้าผ่านทางประเทศไทย ได้มีการใช้ช่องทางใดในการเข้ามา และทำงานในตำแหน่งใดของอุตสาหกรรมออนไลน์ รวมถึงถูกบังคับให้มีการทรมาน ร่างกายหรือมีการซื้อขายบุคคล
ด้านหลังนี้คือเขตเศรษฐกิจชเวโกโกในเมืองเมียวดี
หรือไม่ค่ะ
รัฐกะเหรี่ยง ประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายที่รัฐบาลไทยใช้มาตรการในการกดดันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยการตัดไฟฟ้า ตัดน้ำมันและตัดเน็ตนะคะ ซึ่งแน่นอนมาตรการนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้ 14 กุมภาพันธ์ สิ่งที่ได้เห็นจากผลของมาตรการนอกจากภายในเมืองเมียวดีที่ขาดแคลนน้ำมันแล้วนะคะ เรื่องของไฟฟ้าที่ทางเมืองชเวโกโกยังคงใช้เครื่องปั่นไฟในขณะที่เรายืนอยู่นี้ก็ยังคงได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมานั่นคือการปล่อยตัวชาวต่างชาติที่เป็นทั้งเหยื่อการค้ามนุษย์และส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่ต้องสงสัยที่อยู่ในขบวนการ call center ค่ะ ซึ่งนอกจากทางกองกำลัง DKBA ได้มีการส่งตัวเหยื่อค้ามนุษย์ 260 คน ซึ่งเป็นบุคคลต่างชาติ 20 ต่างชาติให้กับไทยเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ในขณะเดียวกันที่เมืองชเวโกโก ซึ่งเป็นแหล่งเขตเศรษฐกิจพิเศษแหล่งใหญ่ที่สุดนะคะ ทางพลตรีหม่องชิตตู่ซึ่งเป็นผู้นำกองกำลัง BGF ได้เริ่มมีการประชุมเพื่อที่จะปราบปราม call center และให้ความร่วมมือกับไทยในการ ช่วยเหลือบุคคลต่างชาติที่อาจจะตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ ซึ่งเริ่มตั้งแต่การตั้งคณะทำงานชุดพิเศษนะคะในการปราบปราม คอลเซ็นเตอร์และค้ามนุษย์ 3 ชุดด้วยกันนะคะมีทหาร ทางทหาร BGF ที่ร่วมกันปราบปราม แก๊งคอลเซ็นเตอร์และเช้าวันนี้ค่ะก็เริ่มปฏิบัติการในการไปตรวจค้นตามตึกและอาคารต่างๆที่ตั้งอยู่ในชเวโกโกเพื่อค้นหาบุคคลต่างชาติในจำนวนนั้นนะคะก็เป็นการค้นหาเหยื่อค้ามนุษย์และก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งจากรายงานการเข้าปฏิบัติการในวันนี้นะคะมีการไปค้นในตึกหลักๆนะคะของเมืองชเวโกโกภายในนั้นนะคะก็พบอย่างเช่นชาวจีนอยู่ตึกละประมาณ200คนค่ะซึ่งล่าสุดนะคะก็สามารถรวบรวมบุคคลต่างชาติเนี่ยได้กว่า 1,000 หรือเกือบ 2,000 คนแล้วและทั้งหมดนะคะก็จะขอส่งมายังประเทศไทยเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการคัดแยกนะคะเหยื่อการค้ามนุษย์หรือดูในเรื่องของข้อมูลว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการคอลเซ็นเตอร์หรือไม่ค่ะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการคัดกรองชาวต่างชาติที่ทำงานอยู่ในอาคารต่างๆในชเวโกโกนะคะก็จะมีการตรวจถอดเสื้อด้วยนะคะตรวจค้นและก็สอบถามนะคะว่าถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่หรือมีบาดแผลหรือไม่ คนที่นั่งอยู่ตรงข้างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนค่ะและเป็นคนหนุ่มสาวที่อายุระหว่าง 25 ปีจนถึงประมาณ 40 ปีค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในเมืองชเวโกโกอย่างช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะก็มีทหารจากกองกำลัง BGF ที่คอยอยู่ในตามดูแลความปลอดภัยอยู่ตามจุดต่างๆแล้วก็เป็นมาตรการในการคุมเข้มในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษชเวโกโกซึ่งอยู่ในการดูแลของกองกำลังพิทักษ์ชายแดน
นี่เจอทหารอีกตรงนี้เยอะเลย
BGF และทางพลตรีหม่องชิตู่ก็ได้เตรียมการซึ่งขณะนี้สามารถที่จะรวบรวมคนได้ประมาณ 1,000 คนเพื่อจะส่งให้ประเทศไทยอย่างที่ได้มีการ ออกแถลงการไปยังนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อวานนี้นะคะว่าทาง BGF กำลังเปิดบริการในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ซึ่งก็ได้มีการ
ตรงนี้มีทหารอยู่พี่ตรงป้อมยามตรงเนี้ย เนี่ยพี่
รวบรวมบุคคลชาวต่างชาติและพร้อมที่จะทยอยส่งให้กับไทย
เออ ข้างหน้าเราเนี่ยป้อม ไม่มองไม่มองมันนั่งกินอะไรอยู่
ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปและขณะนี้ก็สามารถรวบรวมคนได้แล้วประมาณกว่า 1,000 คนคาดว่าจะมีชาวต่างชาติทั้งหมดประมาณ 7,000 คนค่ะ
ใช้บริษัทก่อสร้างหรือไอ้ที่ก่อสร้างมันใช่ไหมพี่
ที่ต้องส่งมาที่ประเทศไทยก็เพราะว่าคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะข้าม
อืม
มาจากประเทศไทยนะแล้วก็การที่จะส่งผ่านประเทศไทยน่าจะง่ายกว่าที่จะส่งกลับไปทางกรุงย่างกุ้งของประเทศเมียนมาในระหว่างที่เราได้สังเกตการณ์อยู่ในฝั่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งอยู่ตรงข้ามเมืองชเวโกโกจุดนี้ก็ยังเห็นนะคะว่ายังคงมีทหารของกองกำลัง
มีคนยืนคุยนะ ปั่นไฟหรือเครื่องสูบน้ำวะ
BGF ที่เข้าไป ลาดตระเวนแล้วก็ตรวจค้นตามอาคารต่างๆที่จะ
พี่เห็นทหารคันหนึ่ง
ปราบปรามบริษัทสแกมเมอร์และบริษัทคอลเซ็นเตอร์ซึ่งก็มีการสอบถามนะคะว่า
เห็นรถทหารคันหนึ่ง
ในพื้นที่นั้นนะคะมีการทำงานในลักษณะใด
แต่ซูมได้แค่เนี่ย
นอกจากนี้ฝ่ายต่างประเทศของ
อยู่ตรงฝั่งขวาพี่
กองกำลัง BGF ก็ได้ส่งอีเมลมาถึง The Reporters นะคะบอกว่า
มันจะมีแป้นบาสอยู่ ตรงตึกเนี่ยตรงตึกขวามือที่สี่เหลี่ยมอ่ะ
มีข้อมูลนะคะในสิ่งที่ทาง BGF ได้ยืนยันว่าไม่สนับสนุนหรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการ
เดี๋ยวพี่มาดูในจอนี่
call center และได้พยายามในการที่จะปราบปรามอยู่ในเวลานี้
เห็นทหารเป็นเครื่องแบบทหาร
แล้วก็ทาง BGF นะคะบอกว่าตอนนี้มีเหยื่อชาวอินโดนีเซีย 69 คน
ทหารกะเหรี่ยงแล้วนะแม่เดินเข้าไปในนั้นอยู่
ที่ต้องการความช่วยเหลือและส่งตัวอย่างเร่งด่วนให้กับรัฐบาลไทยแต่ว่าในขั้นตอนนะคะทาง
นั่นน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะถืออาวุธ เป็นทหาร ซูมได้เท่านี้ นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม
หน่วยเฉพาะกิจราชมนูพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูก็บอกกับ
ตัวสีดำอ่ะ เป็นทหารอยู่
The Reporters นะคะว่าการ
นั่นน่ะ
ส่งคนจากเมียวดีทางไทยเองต้องเตรียมความพร้อมเพราะว่าทางรัฐบาลโดยสภาความมั่นคงแห่งชาติ
มายืนเยี่ยวกันน่ะ ไม่มันก็หันมาทางต้นไม้อ่ะ
และกระทรวงการต่างประเทศจะมีการหารือกับทูตของประเทศต่างๆประเทศต้นทางซึ่งอย่างน้อยก็คือ
นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมมันเดินเข้าอาคารนั้นอ่ะ เป็นไปได้ที่เข้า
20 ชาติจากที่ช่วยมา 20 คนเนี่ยนะคะ
ชี้มีคนมาชี้แล้ว
จากกองกำลัง DKBA เพื่อที่จะส่งกลับประเทศต้นทางและถ้าหากว่าเมียนมาจะส่งคนมาเพิ่มก็ต้องมีสถานทูตแล้วก็มีประเทศที่จะต้องมีการประสานงานเพิ่มซึ่งมีการประชุมที่ 17 กุมภาพันธ์ก็คาดว่าหลังจากนั้นจะมีการเตรียมตัวที่ 18 วันที่ 19 น่าจะเริ่มทยอยส่งได้แต่ในระหว่างนี้นะคะพลตรีหม่องชิตูบอกว่า ถ้า ทาง BGF ได้มีการรวบรวมคนไม่ได้แล้วอาจจะต้องเป็นภาระในการเลี้ยงดูเรื่องของอาหารและสถานที่ที่เอาไว้ดูแลคนเหล่านี้นับพันคนจึงอยากที่จะส่งให้ไทยอย่างรวดเร็วนะคะนี่ก็เป็นท่าทีล่าสุดจากกองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF โดยพลตรีหม่องชิตู่นะคะแล้วก็สภาพที่เห็นในเมืองชวยโกโกมาตรการกดดันในการตัดไฟฟ้าตัดน้ำมันตัดเน็ตนั้นก็
สำหรับปฏิบัติการนี้นะคะทาง BGF เองก็ได้มีการ
ทำให้น้ำมันขาดแคลนค่ะ
ประกาศว่าเมื่อมีการรวบรวมบุคคลต่างชาติแล้วก็จะขอที่จะส่งมาทางการไทยซึ่งต้องการที่จะส่งมานะคะวันละประมาณ 1,000 คนแต่ว่าในส่วนของประเทศไทยเองก็ต้องรอการประชุมสรุปของทางสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งจะหารือร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศและสถานทูตของประเทศต่างๆซึ่งเป็นประเทศต้นทางที่มีบุคคลต่างชาติอยู่ใน เมืองชเวโกโกหรือในแหล่งอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้นะคะว่าจะดำเนินการในการส่งกลับอย่างไรโดยประเทศไทยเรานะคะในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านก็จะเป็นประเทศที่จะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะคะเพราะว่าการส่งออกมาทางประเทศไทยนั้นง่ายกว่ากับการที่จะส่งกลับไปที่กรุงย่างกุ้งของประเทศเมียนมาค่ะซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกับปฏิบัติการในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ค่ะทัพปณี เอศรีชัย The Reporters รายงาน